สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube เอฟ ซี ทุกๆท่าน วันนี้มีแนวทางหวยลาวและฮานอยมาฝากประจำวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า ระหว่างที่รอมีจุดธูปขอกับเจ้าที่เจ้าทางไว้ เดี๋ยวพาน้องหมาไปเดินเล่นแล้วกลับมาลุ้นตัวเลขกันเลยนะคะ ไปชมตัวเลขกันเลยค่ะ ตัวเลขออกมาแล้วสองตัวคือเจ็ดหนึ่งไปลุ้นตัวที่สามกันเลยค่ะ ว่าจะเป็นตัวเลขตัวไหน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่ได้การันตีว่าตัวเลขนี้จะเข้า มีเข้ามีหลุด เป็นแนวทางเท่านั้น ดูเพื่อความบันเทิงค่ะ ชอบกดไลค์ กดแชร์ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ ตั้งสติก่อนสตาร์ททุกครั้งนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น และขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่าที่เข้ามารับชมนะคะ ทางช่องนำโชค Channel ก็จะกลับไปขอบคุณน้ำใจทุกท่านที่มอบให้กลับไปทุกบ้านค่ะ แต่จะช้านิดนึงก็ขออภัยด้วยนะคะ ค่ะ ตัวเลขตัวที่สามก็ออกมาแล้วนะคะ เป็นเจ็ดหนึ่งสาม ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ